มาแล้วนะครับผมลองไปสไลด์ต่อไปเลยว้าวไม่ธรรมดานะเนี่ยไป B ซิ นะครับไป C แล้วก็ไป D นะครับไปสุดท้ายเลย นี่โหเก๋มากเลยครับเก๋สุดๆเลย สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง wannice นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะทำคอนเทนต์ในการสอนเกี่ยวกับการทำ POWERPOINT นะครับแต่เป็นการทำ POWERPOINT ที่แบบว่าบอกได้เลยว่ามันยังไงดีอะ เจ๋งมากๆเลยก็แล้วกันนะครับผมซึ่งผมเองก็ทำเป็นมานานแล้วนะครับก็เลยอยากมาแบ่งปันความรู้นะครับในการทำ POWERPOINT นะครับผมว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมที่เราจะสามารถทำงานได้บ้างนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็เข้าสู่โปรแกรม POWERPOINT ครับผมแล้วเข้าไปที่ Blank Presentation ได้เลยครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมมันจะมีคำว่า click to add title นะครับตรงนี้เราก็สามารถลบทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เอาเมนู Shape นะครับผมตัวสี่เหลี่ยมนะสร้างขึ้นมาก่อน1ชิ้นนะครับประมาณนี้นั่นเองครับ โอเคจากนั้นกด Ctrl C ครับผมและ Ctrl V นะครับมาวางต่อกันให้ครบประมาณ4ชิ้นด้วยกันนะครับ วางให้ครบก่อน เมื่อวางต่อครบแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการคุมนะครับเพื่อทำการ mark group นะครับผมนะกดเมาส์ขวาเลือกคำสั่งกรุ๊ปนะครับผมตั้งกรุ๊ปเลยนะครับเพื่อจะสามารถขยายได้นั่นเองครับถามว่าถ้าเราไม่ จับกรุ๊ปเนี่ยนะครับผมมันจะขยายได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้จับกรุ๊ปนะครับเป็นของใครของมันแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราคุมนะครับแล้วเราขยายเนี่ยนะครับมันจะแตกแบบนี้ครับผม อันนี้คือขยายนะครับเห็นไหมมันจะซ้อนกันแล้วถ้าเราย่อนะครับมันจะแตกแบบนี้ครับผมเห็นไหมโอเคเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ง่ายที่สุดเลยนะครับเราก็ควรที่จะคุมเขาหน่อยนะครับผมจะคุมเขานะแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการจัดกลุ่มก่อนนะครับพอจัดกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราย่อขยายมันจะง่ายขึ้นนั่นเองครับ ได้และเอาสักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราค่อยมาเอากรุ๊ปออกนะครับเมื่อเราจัดตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับสังเกตว่ามันจะมีเส้นอยู่ด้วยเนาะผมจะไม่เอาเส้นเลยนะครับเราจะคุมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่ Shape Format นะครับผมเอาคำสั่ง Shape Outline ครับเลือกคำสั่ง No Outline นั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ครับจะสีโล่งๆเลยนะจากนั้นครับผมจะทำการเปลี่ยนสีสักหน่อยนึงนะครับควรจะเป็นสี2สีพอนะครับเอาสีแรกเลยนะครับผมขอเปลี่ยนสีเขาเป็นสีออกเขียวๆก็แล้วกันนะครับ เขียวแก่เลยเหรอเอาเขียวอ่อนๆก็พอนะครับส่วนอันนี้นะครับขอเป็นอีกหนึ่งเขียวหรือสีฟ้าดี สีฟ้ากันแล้วกันเนาะขอ2สีนะครับผมประมาณนี้นะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสีนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเมื่อเราเลือกเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องสีเดียวกันนะสีเดียวกันหรือเปล่าโอเคสีเดียวกันแล้วครับจากนั้นนะครับผมขอจะเปลี่ยนสี background หน่อยนะครับ ผมจะเปลี่ยนสี background ด้วยอย่าเอาสีขาวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นๆไปมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับผมขอเอาสีเทาๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหัวด้านบนนะครับใส่ insert เข้าไปเลยครับแล้วก็ใส่ text box เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับเพลงแล้วกันนะครับเพลงแม่สาย เพลงแม่สายนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาไว้ตรงกลาง ดีเลยแล้วก็ จัดตัวสอนหน่อยนะครับทำให้ตัวหนานะครับขอฟอนต์ใหม่แล้วกันเนาะผมไม่เอาฟอนต์นี้ฟอนต์นี้ไม่ค่อยสวย เอาฟอนต์นี้ดีกว่าแลดูเก๋ๆดีครับ นี่เลยเพลงแม่สายนะครับผมแล้วก็จะทำการใส่ข้อมูลข้างในเลยครับเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็นท่อนท่อน1ท่อนที่2ท่อน3ท่อน4ประมาณนี้นั่นเองครับ ไปที่ในส่วนของ ท่อนนี้ก่อนเลยนะครับก็ทำการนะครับ insert นะครับในส่วนของ text box มานะครับตีกรอบเลยนะครับให้มันชนซ้ายชนขวานะครับมันจะได้ขนาดเท่ากันเนาะเราเขียนเลยครับว่า A แล้วกันเนาะA คุมแบบนี้ครับเอาฟอนต์เหมือนกันเลยนะ MN นะครับผม ใครไม่รู้ว่าจะหาฟอนต์อะไรจากไหนนี่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะครับว่าจะหาฟอนต์จากไหนสวยๆมาลงนะครับผมก็ไปลองติดตั้งกันดูนะครับจะได้มีฟอนต์สวยๆไปใช้กันนะครับ ตัว A ของผมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผมขอไว้บนๆหน่อยแล้วกันเนาะเอามันชิดบนเลย มันจะได้เลยง่ายๆประมาณนี้นะครับ A ของผมนะครับแล้วก็ทำการชุดที่2ครับ เอาตัวของ insert ครับผม text box ลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะ ผมจะเขียนตรงนี้ครับว่าท่อน A ท่อน เพลง A ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเอาฟอนต์ให้เหมือนกันนะเหมือนกับตัวบนเลยนะครับ MN ของผมแต่ชื่อว่า MN ไข่ต้มไข่ทอดเลยผมจำไม่ได้ไข่ทอดไข่ทอด ประมาณนี้ครับเป็นเพลง A เดี๋ยวทำเสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีทีเดียวเลยนะครับมันก็จะง่ายขึ้น โอเคประมาณนี้ครับแล้วหลังจากนั้นครับเอา text box ขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับผม text box นะ อันนี้ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อเพลงแบบผมก็ได้นะครับพอดีว่าผมไม่รู้จะใส่เนื้อหาอะไรนะฮะอันนี้ผมเปิดเว็บแล้วนะครับเนื้อเพลง ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำไร <laughs> นะครับเดี๋ยวท่อนนี้เนาะแล้วก็คุมไปเลยครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์สักหน่อยหนึ่งเนาะ MN โอเคนะครับตัวสอนมันใหญ่ไปหน่อยก็ย่อมันหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ครับผม มันใหญ่ไปไหมขอลงหน่อยนึงกัน อ่ะได้แค่ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครจะเปลี่ยนเนื้อหาอะไรยังไงก็แล้วแต่เราตามสะดวกสบายก็แล้วกันนะครับแต่ผม ขอจัดข้อความนะครับ ให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันหน่อยแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่ขี้เหร่นะครับ เราไม่ต้องสนใจเรื่องของเนื้อหาก็ได้นะจริงๆก็แค่จะลองทำให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคเป็นวรรคนี้ทีหนึ่งโอเค อ่ะโอเคนะครับ ไปโอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับจัดสีให้เรียบร้อยเอาสีดำก็ได้นะครับเอาสีดำหมดเลยแล้วกันเนาะ Ctrl C นะครับ Ctrl C Ctrl V วางนะครับแล้วก็มาวางต่อแบบนี้เลยครับ ต่อให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะ Ctrl C Ctrl V นะครับ ต่อให้ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ Ctrl C Ctrl V มาครับโอเค วางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก A เป็น B นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น B นะครับ B อันนี้เป็น C นะครับอันนี้เป็น C นะครับ สามารถใช้ไอคอนแทนก็ได้นะครับ หรือจะเอารูปภาพแทนก็ได้นะ ตามสะดวกนี้ผมเอาข้อมูลที่มันเป็นในส่วนของแท็กเอาง่ายๆก็แล้วกันนะครับอันนี้ Ctrl C มา ก็วางไปเลยนะครับ อันนี้ขนาดเท่าไหร่เนี่ย20ใช่ไหมโอเค จริงมันต้องเปิด Notepad ไว้คู่ด้วยนะ ผมมี Notepad อยู่ป่าวะอันนี้นะโอเค ผมขอลบตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ Ctrl V วางมานะครับ อันนี้ก็ Ctrl Z ไปก่อน Ctrl C นะครับ Ctrl V การที่เราก๊อปข้อความมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเรามาวางเนี่ยบางทีฟอนต์มันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเราก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ ผมก็เลยจะทำการก๊อปข้ามนะครับ ผมในการก๊อปปี้จากอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปไว้ใน Notepad นะครับ หรือใครขยันทางการเปลี่ยนฟอนต์ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่เทคนิคละเอาผมเอาง่ายไว้ก่อน เนี่ยเห็นไหมเราก็ไม่ต้องไปจัดตัวอักษรแล้ว เพราะถ้าเกิดผมก๊อปมาอย่างเงี้ยครับผม ก๊อปมาอย่างเงี้ย Ctrl C มานะครับ แล้วผมไปวางเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ฟอนต์มันหาย ฟอนต์มันเพี้ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ทำการวางใน Notepad ก่อนนะครับ แล้วก็ก๊อปจาก Notepad ไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาวางอีกทีหนึ่งเห็นไหม เสร็จแล้วง่ายๆ A B C D นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมพื้นหลังของตัว background แต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเขาสักหน่อยนึงครับ เอาเป็นส่วนของ gradient นะครับ เพิ่ม fill ไปนะครับ ใส่ gradient นะครับ ไล่สีจากขวามาซ้ายประมาณนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็เช่นกันนะทำให้เหมือนกันทุกอันเลยนะครับ gradient ไป อันนี้ก็เป็น gradient ไปนะครับ gradient ไปเลย โอเค อันนี้ก็ gradient ไปเลยครับ fill นะครับ gradient นะครับ แล้วก็เอาสีเหมือนกัน ประมาณนี้นั่นเองครับ อ่ะ อันนี้เกือบเสร็จแล้วนะ จากนั้นครับผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา1ชิ้นครับ คลุมเลย สีของชั้นครับคุมเข้าไปเลยครับคุมหมดเลยนะครับคุมให้เสมอกันเลยนะจากนั้นนะครับเราจะไม่เอาเส้นพร้อมกับตัว background เนี่ยนะครับตัวสีของตัวนี้ต้องสีเดียวกับ background ด้วยนะครับผมเพื่อจะมีความ smooth เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่รู้ว่าสีอะไรจำไม่ได้แล้วสามารถใช้ตัวดูดสีตรงนี้ได้นะครับจิ้มสีพื้น background เลยนะครับเป็นสีเดียวกันแล้วประมาณนี้นั่นเองครับหลังจากนั้นครับผมส่งเข้าไปที่ด้านหลังสุดเลยครับกดเมาส์ขวาครับผมเลือกคำว่า send to back นะครับแล้วก็ send to back ไปนะครับให้เขาอยู่หลังสุดเลยเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือเนาะให้ทำการกดเมาส์ขวาครับทำการ duplicate หรือทำซ้ำมาเลยนะครับสัก6สไลด์นะครับ3และ4และก็5แล้วก็6อ่ะประมาณนี้นั่นเองครับทีนี้มาทำต่อครับในส่วนของสไลด์ที่1เราไม่ต้องยุ่งอะไรเขาแล้วนะครับมาดูที่สไลด์ที่2ครับผมจะทำการลบนะครับผมลบตั้งแต่ B C D ไปลบไปเลย คุมแล้วลบไปเลยครับ ประมาณนี้ส่วนสไลด์ที่3ครับเราจะลบ A ทิ้ง แล้วลบ C กับ D ครับ ส่วนสไลด์ที่4ครับผมเราจะลบ A กับ B ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลบ D ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนสไลด์ที่5นะครับเราจะลบ A B C ไปนะครับผมอ้าวทีนี้เลื่อนทำไมเดี๋ยว Ctrl Z กลับมาก่อน A B C ไปนะครับประมาณนี้นั่นเองครับและส่วนอันนี้นะครับสไลด์สุดท้ายนะครับเราจะทำการลบพื้นหลังของแต่ละตัวออกไปก่อนนะครับลบออกไปเลยนะครับลบเนื้อเพลงมาด้วยนะจึ๊ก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 ลบไปเลยครับผม A B C D ลบไปด้วยนะครับเราจะเพาะคำว่าท่อนเพลงเดี๋ยวนะจะทำการคลิกทั้ง4ช่องเลยครับแล้วก็หมุนมันเนาะหมุนมันนะฮะเดี๋ยวผมคลิกใหม่เอาใหม่1 2 3 4ครับแล้วก็หมุนครับหมุนเขาครับหมุนขึ้นมาแบบนี้นะและหลังจากนั้นครับผมก็ทำการขยายข้อความครับถ้ามันใหญ่ไปนะครับผมนะมันตกอย่างนี้เนาะก็ทำการขยายเขาแบบนี้ครับผมให้เขาลงมาประมาณกึ่งกลางหน่อยแล้วกันนี่ประมาณนี้เลยครับ เราก็เกือบจะเสร็จแล้วจากนั้นนะครับผมมาดูที่ในส่วนของสไลด์ที่2ก่อนเนาะไอ้ B C D มันหายไปนะครับก็คือเอาตรงนี้มาแทนที่ A A B C และ D เลย Ctrl C มาเลยครับ มาวางตรงนี้ครับผม โอเคส่วนอันนี้ครับก็เอา A แล้วก็ C ใช่ไหม A แล้วก็ C แล้วก็ D ครับผม Ctrl C มา ไปวางในส่วนของสไลด์ที่3ครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนสไลด์ที่4แล้วก็ A กับ B แล้วก็ D ครับผม Ctrl C มาวางแบบนี้ครับ เอ้ยไม่ใช่ผมก็ผิด มันต้องอะไรนะ A ใช่ไหม A แล้วก็ B แล้วก็ D โอเคนะครับ เดี๋ยวนะผมก็ผิดแล้ว Ctrl C โอเคนะครับ Ctrl V ประมาณนี้นะครับส่วนอันสุดท้ายนะผม อันสุดท้ายเนาะใช่ไหมโอเค A B C นะครับ Ctrl C มานะครับแล้วก็วางแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วประมาณนี้เนาะจากนั้นนะครับผมในส่วนของ A นะครับ เดี๋ยวผมขอ flip เขาหน่อยนึงนะครับ ไปที่ในส่วนของสไลด์ที่ 2 ครับ ตัว A นะ สังเกตนะครับผมตัว gradient เนี่ยมันไล่จากขวามาซ้ายนะครับ ผมก็จะทำการคลิกที่ Shape Format นะครับ แล้วก็ทำการ rotate เขานะครับ ไปทางอีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะเราทำเฉพาะตัวสีเขียวพอ ก็คือสไลด์ที่ 2 แล้วก็สไลด์ที่ 4 ครับ อีก 2 สไลด์ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ผมก็ทำการสไลด์แล้วก็ rotate เลย flip ไปอีกด้านหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับ กดทุกอันเลยนะ ตั้งแต่สไลด์ที่ 1 ถึงยันสไลด์ที่ 6 เลยครับ คุมหมดทุกอันเลยเนาะแล้วก็ไปที่ transition นะครับผมหรือการเปลี่ยนแปลง แล้วเลือกคนตัวที่อ่านว่า mod mod อะ <laughs> ไรสักอย่างเนี่ย กดเลย แค่นั้นเองครับ ไปลองดูงานกันครับว่ามันจะว้าวแค่ไหน กด F5 ที่คีย์บอร์ดเลยครับ มาแล้วนะครับผมลองไปสไลด์ต่อไปเลยว้าวไม่ธรรมดานะเนี่ยไป B C นะครับ ไป C แล้วก็ไป D นะครับ ไปสุดท้ายเลย นี่โหเก๋มากเลยครับ เก๋สุดๆเลย กลับก็ได้นะ กดถอยหลังนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะได้สไลด์ที่แบบเก๋ๆนะครับผมนะเอาเราไปใส่ข้อความอะไรก็ได้นะครับ ไป present อะไรก็ได้ ให้มันแบบเป็นกิมมิคเล็กๆที่มันน่ารักน่ารักประมาณนี้นั่นเองครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น trick น้อยๆนะครับ ในส่วนของการใช้ POWERPOINT นะครับ มีอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น POWERPOINT เป็นงานออกแบบสามมิติ เป็นการทำเว็บไซต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ชอบอันไหนก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยก็ดีนะครับผม หรือคอมเมนต์เราทิ้งกันไว้หน่อยนะครับ พูดคุยกันว่า เฮ้ยพี่ ผมอยากจะทำอย่างนี้ ผมต้องการทำรายงานอย่างนี้ ผมต้องการทำโครงการอะไรอย่างนี้ บอกผมมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวในผมทำได้ผมจะรีบทำให้ก่อนเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้คงต้องพอไปก่อนนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ